สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปถูกและดีนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ถ่ายมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะกับคลิปถูกและดีแต่บอกเลยว่าเป็นคลิปถูกและดีที่เป๊ะปังอลังการงานสร้างมากเวอร์เพราะว่า Product ที่ฟ้าจะรีวิวในวันนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันดีมากจริง ๆ ทุกคนคือขออนุญาตเปิดคลิปแบบ spoil เลยว่ามันดีมากจริง ๆ ใครที่เข้ามาในคลิปนี้และพยายามแบบไม่อยากใช้ตังค์ไม่อยากเสียตังค์นะคะ ทุกคนก็อย่าดูคลิปนี้เลยเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้อ วันนี้นะคะ ทุกคนฟ้าจะมารีวิว eyeshadow palette อันนี้เลยนะคะ ที่ฟ้าสั่งมาจาก Shopee อันนี้คือ palette COCO VENUS นะคะ สามสิบห้า Pan Eyeshadow Palette ของแบรนด์ DIKALU นะคะทุกคน อันนี้ฟ้าได้มาจาก Shopee นะคะ เนื่องจากว่ามีน้องคนนึงเนี่ย direct message มาหาฟ้าใน Instagram บอกว่าพี่ฟ้ารีวิว eyeshadow อันนี้ให้หน่อยจาก Shopee แน่นอนทางเราสาวก eyeshadow ก็ต้องรีบสั่งมาเลยนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าอันนี้เนี่ยฟ้าสั่งมาจาก Shopee นะคะ ในราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่คุณภาพคือแบบว่า million dollar มากคือคุณภาพดีมากจริงๆ
Million
เป็น palette ที่แบบมี สามสิบห้า สีนะคะทุกคน แล้วก็โทนสีดีมาก มีหลาย texture มี matte มี metallic มี shimmer มี glitter นะคะทุกคนคือปังมากจริงๆ แล้วก็โทนสีของเขาเนี่ยเป็นโทนสีที่คนไทยสามารถใช้ได้ แล้วก็เป็นโทนสีที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดูขำๆแล้วกันนะคะ สักสักสามสีแล้วกันนะคะทุกคน นี่ metallic คือแบบปังไม่ไหว อันนี้คือสี matte ทุกคน Are you kidding สวยมากและอันนี้ก็คือ glitter ของเขา Oh my god เรามาดูกันนะคะว่า หกสิบเก้า บาทเนี่ยอายแชโดว์จะเกลี่ยง่ายและจะเป๊ะปังแค่ไหนนะคะ ก็นั่นเลยค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้าไปจ้า ให้ดูโทนสีใน palette ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีความน้ำตาลม่วงๆมีสีทองนะคะ มีสีน้ำเงินสีโทนเขียวด้วย มีสีแบบแดงๆด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็น palette ที่แบบเอาจริงๆก็คือใช้ง่ายเลยนะคะ ทุกคนมีสีที่แบบสามารถทำให้เราเล่นได้หลายอย่างเลยเนาะสีแรกเนี่ยฟ้าจะลงสีนี้ก่อนเลยเป็นสี transition color ของเรานะจ๊ะสีนี้เนี่ยฟ้าก็จะลงด้วยแปรงที่แบบฟูๆประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่ไม่ฟูมากนะคะ fallout แอบเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจะทำอะไรนะคะ ก็ลงลงไปเถอะอู้แต่สวยนะ สีชัดเลยนะคะทุกคนแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะเฮ้ยทุกคนสีดีมากเลยอะคุณภาพอายแชโดว์คือดีงามมากเลยนะ เป็นสีที่แบบไม่ชัดจนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงไปไหมแม่ คือเป็นสีที่เราสามารถ layer ได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนสามารถเพิ่มความเข้มได้สบายเลยนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอายแชโดว์ราคาหลักสิบแบบนี้นะคะ ทุกคนส่วนมากแล้วเนี่ยงาน glitter จะดี แต่ว่างาน matte เนี่ยจะไม่ดีแต่อันนี้คือ matte คือดูดิ ปังไม่ไหวอะละมุนมากนะคะทุกคน จากนั้นฟ้าก็จะลงสีนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นสีแดงๆเนาะมีความเบอร์กันดีสีนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะลงด้วยแปรงเล็กๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ detailer brush ของ Fenty Beauty เนาะเคาะฝุ่นออกมานะคะ ให้มันไม่ชัดจนเกินไปแล้วก็มาค่ะลุย วันนี้อยากแต่ง Halo Eye แล้วก็ inner corner ด้วยนะคะ เฮ้ยแกสีแบบ คุณภาพดีมากเลยอะจากนั้นก็จะแตะมาที่สี shimmer สีนี้เลยนะคะ ทุกคนลงที่กลางตาเลย สีนี้คือแบบวิงสุดนะคะทุกคนเดี๋ยวสวอชให้ดู นี่ glitter ค่ะโฟก็จะแบบกดไปที่กลางตานะคะ ทุกคนเคาะออกด้วยนะนิดนึง ไม่งั้นมันจะร่วงที่ใต้ตาได้นะคะ กดไปเลยค่ะ โอ้ Oh my god ทุกคน you see that เลิศอะทุกคนเหมือนเขามีความเป็นกาวในตัวนิดนึงอะทำให้แบบติดเปลือกตาได้ดีมากเลยนะ ทีนี้แตะมาที่สีม่วงเข้มนี้เลยนะคะ ทุกคนฟ้าจะลงแบบฟุ้งๆเป็น liner เบาๆเนาะลงด้วยแปรงหัวตัดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ press โอ้โหทุกคน ฟ้าก็จะ wing ออกนะคะเบาๆ ไม่ไม่ให้เป็น wing ที่เชิดมากแล้วก็ไม่ตรงเกินนะคะ ให้ตาของเราดูยาวกว่าเดิมนะคะ ทุกคน สำหรับใต้ตาล่างก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนลงสีพีชก่อนนะคะ ถ้าใช้อ่ะแนะนำให้เคาะสีก่อนทุกครั้งนะคะ ทุกคนเพราะว่าฝุ่นแอบร่วงเยอะอยู่เนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วฟ้าก็จะลงสีแดงสีเดิมนะคะ ลงไปที่หางตาเลย จะเน้นหางตาที่สุดนะคะ จะไม่ลงไปถึงกลางตาเนาะ connect กับ liner ของเราด้วยนะคะ เอาแปรงที่ไม่มีสีอายแชโดว์นะคะ ทุกคนมา blend ขอบให้ทุกอย่างมันฟุ้งๆละมุนละมุน ทีนี้จะแตะมาที่สี shimmer สีนี้เลยนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะลงที่หัวตานะคะ อย่างนี้เลย สวยมาก แล้วก็ลงมาถึงตรงนี้ด้วย แบบกลางตาประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับข้างนี้เนาะก็เดี๋ยวฟ้าจะไปติดขนตาปลอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้างนี้เลยนะคะ โอเค ทุกคนก็ติดขนตาปลอมเสร็จแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยฟ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอทุกคนฟ้าอยากจะลง glitter ที่ใต้ตาล่างนิดนึง ก็เดี๋ยวฟ้าจะลง glitter นะคะ อันเดิมเลยที่เราลงที่เปลือกตาเนี่ย ลงที่แบบช่วงบริเวณนี้นิดนึงนะคะ ลงด้วยแปรงนะคะ รอบนี้ฟ้าก็จะกด กด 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 กดแบบนี้ แล้วก็ blend ลงมานิดนึง ให้แบบ โอ๊ยฉันร้องไห้เป็น glitter อะไรอย่างนี้ อ่ะทีนี้สำหรับข้างนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกกันเลยว่า eyeshadow palette อันนี้เนี่ยสีมันก็เป็นโทนเดิมๆที่เราเคยแต่งอยู่บ่อยๆนะคะ ทุกคนก็ สีที่ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นโทน peach peach เนาะก็เดี๋ยวสำหรับตาข้างนี้เนี่ยฟ้าก็จะแต่งลุคโทนพีชแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นลุคที่เราแต่งบ่อยเหลือเกิน แต่ว่า palette นี้มันมีแต่แบบโทนสีแบบนี้จริง ๆ ก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะแต่งข้างนี้เป็นโทน peach peach เนาะแต่ว่าจะทำให้ละมุนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ สีแรกนะคะทุกคนจะลงสีนี้เลยนะคะ เป็นสีที่ สาม แถวแรกเนาะฟ้าก็จะลงที่กลางเปลือกตาก่อนเลยนะคะ แล้วฟ้าก็จะ blend ให้ฟุ้งเลย แบบฟุ้งแบบฟุ้งๆเลยทุกคนนึกออกปะเพราะว่าข้างนี้เราอยากได้ความละมุนนิดนึง เพราะว่าข้างนี้ก็คือมีความ intense เบาๆแล้วนะคะ สีนี้สีเดิมฟ้าก็จะลงที่ใต้ตาล่างเลยนะคะ ทุกคน ไม่ได้ใช้ eyeshadow primer เลยนะคะทุกคน คือใช้ eyeshadow ของเขาเดี่ยวๆเลยอะไม่ต้องง้อ primer เลยอะ ปังมาก จากนั้นฟ้าจะลงสีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีที่สีแถวที่สองนะคะ เป็นสีพีชที่เข้มกว่าสีแรกที่ลงเมื่อกี้นิดนึงเนาะฟ้าก็จะใช้แปรงเดิมที่ลงที่ใต้ตาล่างนะคะ มาลงสีนี้ ก็คือลงเหมือนที่เราลงสีแดงเมื่อกี้นี้เลยข้างเมื่อกี้เลยนะคะ แต่แค่ว่าอันนี้เนี่ยฟ้าไม่อยากให้สีมันชัดเหมือนเหมือนสีแดงเนาะคือลงให้แบบไม่เห็นชัดเกินว่าเฮ้ยสีนี้ลงตรงไหนสีนั้นลงตรงไหนอ่ะจะลงให้มันแบบทั่วๆละมุนละมุนเฮ้ยแกอายแชโดว์ดีมากอะดีแบบไม่ต้องมีความพยายามใดๆในการลงเลยอะคือลงแบบสบายสบาย ปังไม่ไหว จากนั้นฟ้าจะลงสี shimmer สีนี้เลยนะคะทุกคนเป็นสีที่หกนะคะ แถวที่สอง ซึ่งสีแบบว่า oh my god สุดมาก ใช้แปรงเดิมในการลงนะคะ ทุกคนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฟ้าจะแบบวนๆให้ทั่วๆนิดนึง จากนั้นฟ้าจะลงสีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีสุดท้ายเลยนะคะ แถวที่สอง สีนี้ฟ้าก็จะลงตรงกลางเปลือกตาตรงนี้ แต่ว่าจะไม่ลงขึ้นสูงนะคะ ทุกคนจะลงแค่แบบสูงกว่าโคนขนตานิดนึง ประมาณนี้ทำให้ตาของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ สีนี้ฟ้าเอามาไฮไลท์หัวตาด้วยนะคะ แล้วฟ้าก็จะลงสีนี้นะคะ ช่วงบริเวณนี้ด้วยจะได้ทำให้ตาของเราเนี่ยดูมีความแบ๊วมากขึ้นนะคะ อารมณ์แบบ dolly eye เนาะ จากนั้นแตะมาที่สีนี้นะคะ ทุกคนสีนี้คือสีแรกเลยนะคะ แถวที่สี่ สีนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะลงด้วยแปรงหัวตัดฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ของ Brushwork ที่เป็น collaboration กับพี่ไอตานะคะ สีนี้ฟ้าก็จะลงที่หางตา ให้มันมีมิติเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าจะไม่ได้ลงให้มันชัดอะไรมากมายนะคะ และอะไรที่เหลือที่แปรงฟ้าก็จะลงตรงนี้ที่หางตา ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนและหลังจากนั้นนะคะฟ้าจะลงสี glitter สีนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะเป็น glitter ที่แบบเนื้อเม็ดแบบชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเม็ดใหญ่ๆฟ้าก็จะลงที่ตรงไหนไม่รู้ก็จะลองลงดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะ tap ๆเบาๆ ทีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าไปกรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า finish look จะเป็นยังไงนะคะ และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่ฟ้าแต่งตาด้วย eyeshadow palette อันนี้เลยที่ฟ้าซื้อมาจาก Shopee ในราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นบอกเลยว่า oh my god ทุกคนไม่ต้องพูดเยอะ ทุกคนดูสีตา ทุกคนดูความเป๊ะปังอลังการของอายแชโดว์ของเราในวันนี้ และทุกคนก็เห็นว่าฟ้าไม่ได้มีความพยายามใด ๆ ในการต้อง create ลุคสองลุคนี้เลยคือมันง่ายเหลือเกินอายแชโดว์คุณภาพดีมากทุกคน มาเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะคะว่าใกล้ๆเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปรีวิวกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าฟ้ารู้สึกยังไงบ้างกับ palette นี้นะคะ COCO VENUS สามสิบห้า Pan Eyeshadow Palette ของแบรนด์ DIKALU นะคะ ทุกคนก็ สรุปแล้วนะคะทุกคนหนึ่งเต็มสิบให้สิบคะแนนเลยไม่ตัดไม่หักอะไรทั้งสิ้นคุณภาพดีราคาดี matte ดี glitter ดี metallic ดีทุกอย่างคือดีไปหมดเลยไม่มีข้อติไม่มีข้อเสียใดๆเลยนะคะทุกคน packaging ไม่ก๊องแก๊งจนเกินไปสีชัดพอดีไม่ชัดเกินไปสามารถ layer ได้บิวได้นะคะชอบมากเลยชอบมากเลยจริงๆทุกคนไม่มีข้อติอะไรเลยทุกสีคือสวยมากจริงๆยิ่งสีแบบ metallic อะทุกคนมันแบบมันมันคือแบบที่สุดเลยเว้ยแกมันมันมันสุดยอดมากจริงๆง่ายๆสั้นๆเลยก็คือไปค่ะไปซื้อไม่ต้องลังเลไม่ต้องคิดไปซื้อเลยจริงๆไม่ต้องคิดอะไรแล้วซื้อเลยแค่นั้นจบก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมาช่วยฟ้าได้เยอะมากและถ้ายังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะยังไงฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคนบาย